วัสดีคนธรรมดาที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมไทยมาริโอครับ ก็อยู่เกม Dragonball Sparking Zero นะครับผมอยู่กับ อี พี ที่ หก แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น โกคู UI กันนะครับผมแล้วก็โกจิต้านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมเจอห้องแล้วครับ เจอเป็นโกคูภาคอะไรไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวต้องรอเขาแอคก่อน
さらなる一歩へ近づけそうだ。
โอเคครับ เป็นโกคูภาคซุปเปอร์นะครับผมนะ ท่านี้จำได้
全力でぶつかれんな。
<laughs> มาเลยครับผม เราเล่นตัวโกงกันแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดา เฮ้ย หลบได้ เฮ้ย มาครับ ชาร์จพลังก่อน เอา ยอมไม่เข้าแบบนี้ เอาแต่กดหลบไม่ได้เลย เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ้าว ผมยัดไกลๆเลยครับ แล้วโดนได้ไงประเด็น รัวหมัดครับ รัวหมัด อืม อืม โดน เต็มๆครับ เขทำ damage อย่างมหาศาลมากมาย แปลงร่างต่อเลยครับ แปลงร่างต่อแล้ว ขึ้นโหมด Sparking ต่อเลย โอ้ย อืม ผมหลบ ผมหลบ เอาต่อด้วยอติเลย อติซ้อนสอง สยองขวัญ ขามีฮามีฮาเฮ้ยตาย เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งครับ แต่อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนก่อน อยู่ข้างบนครับ เอา เอาเข้าหลังครับ อืม เฮ้ย มันบล็อกได้ อืม เฮ้ยเฮ้ย เอา กดบล็อกติดเฉย ร้อยวันพันปีเพิ่งกดติด พลังเราเยอะกว่าครับ พลังเราเยอะกว่า โอ้ซัดเต็มข้อเลยละกัน ไป อืม อืม เอา ตัวหักตัวงอ โอ้โห ซุปเปอร์เวจิโต้โคตรเกลียดอะ เกลียดผมเกลียดหมัดลวงตามานะ เอา อืม อ้าว เอา เอา บล็อกเปล่า บล็อกเปล่า เอา ผมลืมไปว่าถ้าเรามันใช้สี่เกต เฮ้ยเดี๋ยวยิงลงพื้นทำไมเนี่ย โอ้ย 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 เอ้ยอย่าใกล้ๆเลยครับ เอา เอาหลบหลบเลยละกันหลบเลยละกัน โอ้โหหมัดลวงตาอีกแล้วครับ อืมซับไปก่อน <laughs> อืม อืม เอาหมัดลวงตาหมดแล้วเสร็จดิครับ อืม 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 อืมโอ้โหกำลังจะมันเลย อืมเตะลงครับซ้ำ ซ้ำที่พื้นซ้ำไม่ได้ โอ๊ย เตะเลย เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคครับหาเจอแล้วแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโกโยต้าครับ โกโยต้าไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน ไม่รู้เดี๋ยวเล่นยังไง อุ๊ยโอ้โห อุ๊ย หลบหลบกระแทก โอ๊ย อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยชาร์จนานไป กระทืบ อืม โอ๊ย อืมซับไปก่อน อ่า ปึ๊บ ปึ๊บหลบ ปึ๊บ อือหือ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  หลบแบบมันมาก โอ้ยแต่แพ้ได้ไงก่อนยังงง ครับเป็นโกจิต้าบลู โอ้ย โดนเข้าหลังแบบนี้ เอ้าโดน ยัดเลยท่าเท่สุดเอ้ยทุยพูดอะไรของกูเนี่ยท่าที่เท่ที่สุดไปเลย เฮือ งัดขึ้นกลางอากาศแล้วก็ระเบิดเป็นนิวเคลียร์ตาย <laughs> โคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย เนี่ยเพิ่งเคยเล่นเลยเพิ่งขึ้นดาวเดียว <laughs> เอาว่าเดี๋ยวผมลองขอเขากดต่อนะครับผมเพราะว่าเน็ตเขาดีมากๆนะผมชอบ แล้วก็ไม่เล่นกับกูด้วย <laughs> มาครับเจอห้องแบบรวดเร็ว แต่ว่าจะเป็นตัวอะไร โอ้ยลูก Zero True
スーパーサイヤ人に
มาเลยครับ
僕はなれるかな。
แต่แรง เอ หนึ่งนี่ผมว่าไม่ธรรมดา
まだ
แน่ๆ
掴みきれてねえ。だが
ครับ ผมจะ เปิดเชิงด้วยการ เปิดเชิงด้วยการ กระโดดเข้าไปถีบยอดหน้า โอ้โห โอ้โห อืม และเราก็เป๊ะเลยประเด็น โอ้โหเป๊ะแล้วไงแต่มันไม่โดน โอ้โห โอ้โห โดนโยก อือหือ หลบแต่พลังน้อยกว่าอ่ายอมโดนเตะก็ได้อะ อุ้ย เอา โยกเตะโยกเตะโยกเตะ โอ้ย เอา เอ้ยโดนหลบ เอา พุ่งเข้าไปแล้วครับ อืมเอาโดนบล็อกได้ เอาซัด ซัดเต็มหน้าเลยละกันนี่ โอเคครับแปลงร่างก่อนเอ้าแปลงร่างไม่ได้ไอช่างมันละกัน เอาตายเลยไปเนี่ย เอา อันติไปเลยครับ อืมแล้วโดน อือแปลงร่างไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวไม่ได้ว่าเล่นสุดไปเลยละกัน ใช่แล้วคือไม่ตายด้วย โอ้เปลี่ยนตัวด้วย เป็นซูเปอร์โปวิด อ้าว แบบนี้ชนไปเลยครับ ชนให้ก่อหายไปเลย เฮ้ย โอ้กดเป๊ะเฉย เฮ้ย โอ้โห เอาหลบครับ ไม่เป็นไรครับพลังเยอะกว่าครับซัดรัวๆเลยแล้วกัน โอเคครับหมดแล้ว <laughs> เอา โอ้โห อ้าวโดนเต็มๆเลยถ้างั้น ฮะ โอ้ยโดนไวเซนโยกเอา แล้วโยกก่อนลกโยกก่อนจะถึงตัวเอาตายเลยครับผม สุดยอดสัญชาตญาณในจอมไอ้ทุย สัญชาตญาณในตำนาน โอ้ย โอ้โหร่างธรรมดาเนี่ย อ้าว แปลงร่างอย่างนี้อัดกูเลยไปเนี่ยอันติเนี่ย ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก แล้วโดนด้วยนะ โอ้ my god แรงเลยช็อตนี้หายไปสองหลอดชัวร์แน่ๆทรงนี้ อ้าวหายไปหลอดขึ้นเองเหรอ อาช่างมันละกัน เอาไม่ยอมไม่ขึ้นแบบนี้ ไม่ยอมไม่ขึ้นแบบนี้ก็ซัดไปก่อน อืมฮะโอ้โหแล้วหลบเป๊ะด้วยนะประเด็น ก็พุ่งเข้ามา <laughs> เอา โดนปะเนี่ย เวรกรรม เอาโดนด้วยนะ เป็นไปได้ยังไง <laughs> โอ้โห เกือบตายครับ ไปครับกดไวเซนไป เอาตายครับ สุดท้าย โอ้โหตายเลย แอะ <laughs> โอ้ my god เจอห้องแล้วครับแล้วเจอเป็นโกคูภาคไหนไม่รู้อีกแล้ว มาครับ
いつもとはどこか感覚が違う。オラと同じ顔だけんど。
เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ภาค
なんだ？
พีเซอร์ซากะไปเนี่ย อืมเสิร์ฟไปก่อนหนึ่งเม็ดอ้าว โอ้โหแล้วกดบล็อกแมนซะดีวันนี้อืม แต่หลบรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ อ้าว เอา โอ้โห โดนแล้วหนึ่งดอก อืมเสิร์ฟไปก่อน เอา เข้าร่างสมบูรณ์เลยละกันสมบูรณ์เลย
なるもの。
โอ้โห อือหือ อือหือ อือหือไอเราก็เป๊ะซะด้วยดิประเด็น โอ้โห เป๊ะแค่ไหนสุดท้ายพลังมันเยอะกว่าครับ เอ้า อื้อหือท่าแปลงร่างสุดเท่ โกคู อ้าว หา แบบนี้เองโดนชัวร์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ บินต่ำครับ แล้วโฉบ
なめんなよ。
What
わけにはいかねえ。
เอาโดน บินโฉบ
オラをなめん。
โอ้ย โดนไวเซนอีกแล้ว
オラをな
โอ้โห ไวเซนรอบสอง เอาโดนส้นเท้าเลยละกัน <laughs> โอ้ย โอ้ย เออ หนักหน่วง เฮ้ย อื้อหือ มาเลยครับ เอา พลังคือเต่า มา เปลี่ยนตัวก่อน ยังไงครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โห รัดในทุกรูปแบบเลย แต่ว่าโดน โดน โดนขัดก่อน ยังไง อ้าว ไล่ความแข็งแกร่งไปทีละระดับครับ แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อน อืม ยังไม่รู้ลำดับการรัดเลยตัวนี้
に倒されるんだ。
<laughs> อืม ร่างนี้ โอ้ย ยังไง อุ๊ย อุ๊ย ไอเวน เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้โห เอา เอา เอ้า ทำไมลอยลงมาอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอ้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 
病気を見してやる。
ใจเย็น เฮ้ย มอเกกี้วะ
たちの元気玉だ。
โอ้โห โดนเต็มๆเลย
じゅうばい海洋圏、いやにじゅうばいだ。
โอ้ย ลุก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 อย่าอย่านอนนาน อย่านอนนาน เอา เอาเลยครับ พุ่งใส่เลย โอ้โห แล้วหลบแม่นซะด้วยเราอะ เปลี่ยนเป็นโกคู UI มาก่อน โอ้โห มาเลยครับ อืม หลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่สวยแล้วช็อตนี้ เออตายเลยครับ หลบไม่แม่น <laughs> โอ้ย โอ้โห เกือบตาย
がっかりさせんなよな。
อืมแปลงร่างไปเป็นบิจิโต้บูบิจิโต้ก็แย่แล้วโกจิต้าเว้ย
俺が
แต่ว่าจะตายแล้ว เอ๊ะ ไอ้ไอ้ อุ้ยแกตลิงวะ <laughs> ยัดเข้ เออ อย่าแกตลิงปับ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 อ้าวแตกเลยเฮ้ย อ้าวยังไม่แตกเหรอ
ほら、
<laughs> นึกว่าแตกแล้ว
あっちも悪くねえと思うけんどな。
แกตลิงครับอืมสแปมเยอะเกินไปตายเลย
へえ、やるじゃねえか。
โอ้โหแตกครับ โอเคผมสำหรับ Dragonball Sparking Zero อี พี ที่หก ใช่ไหม เอาไว้ว่าช่างมันละกันครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรนี่สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไปละ บาย